ให้นักศึกษาเปิดหนังสือวิสุทธิมรรค หน้า118เริ่มตั้งแต่ยาติหิวิหาเรเป็นต้นไป บุคคลทั้งหลายที่จำต้องรู้จักมีดังนี้คือ ในฝ่ายวัด พระอาจารย์พระอุปัชฌายะ สัทธิวิหาริกอันเตวาสิก ภิกษุร่วมอุปัชฌายะ ภิกษุร่วมอาจารย์ ในฝ่ายบ้านเรือน มารดา บิดา พี่น้องหญิง พี่น้องชายเป็นต้น ชื่อว่าญาติ บุคคลเหล่านั้น เกิดเป็นไข้ขึ้น จึงเป็นปริโพธแก่ภิกษุนั้น เพราะเหตุนั้น ปริโพธนั้นเธอพึงตัดด้วยการอุปถาก ทำบุคคลเหล่านั้นผู้เป็นไข้ให้หายเป็นปกติเสีย ในบุคคลเหล่านั้น ว่าถึงพระอุปัชฌายะเป็นไข้ก่อน ถ้าท่านไม่หายเร็ว ไม่พึง ถ้าท่านไม่หายเร็ว พึงปรนนิบัติท่าน จนตลอดชีวิตเถิด พระบรรพชาจารย์ พระ อุปสัมปทาจารย์ สัทธิวิหาริก อันเตวาสิก ที่ตนสวดกรรมวาจา ให้อุปสมบทและให้บรรพชา และภิกษุร่วมอุปัชฌายะ เป็นไข้ก็พึงปรนนิบัติอย่าง อุปัชฌายะนั่นเถิด ส่วนพระนิสยาจารย์ พระ อุเทสาจารย์ นิสยันเตวาสิก อุเทสันเตวาสิก และภิกษุร่วมอาจารย์ พึงปรนนิบัติ เพียงที่นิสัยและอุเทศยังไม่ขาด แต่เมื่อสามารถ ก็ควรปรนนิบัติต่อไปอีกแท้ ในบรรดาบิดา พึงปรนนิบัติเหมือนในอุปัชฌายะเถิด จริงอยู่ มารดาบิดานั้น แม้หากท่านเป็นผู้สถิตอยู่ในราชสมบัติ ถ้าท่านประชวร หวังได้รับการอุปถากแต่บุตรไซ ภิกษุก็ควรทำให้ท่านแท้ อันหนึ่ง ยาของท่านไม่มี ก็พึงให้ยาอันเป็นของของตน เมื่อยาของของตนไม่มี ก็ควรแม้แสวงหาด้วย ภิกขาจารมาให้ท่าน จงได้เถิด แต่สำหรับพี่น้องชายหญิงเป็นไข้ พึงประกอบยาอันเป็นของของเขานั่นแหละให้เขา ถ้าของของเขาไม่มี จงให้ของของตนเป็นของยืม เมื่อหาได้ภายหลัง จึงถือเอาคืน เมื่อหาไม่ได้ก็อย่าทวงเลย จะทำยา จะให้ยาแก่สามีของพี่น้องหญิงผู้มิใช่ญาติ ย่อมไม่ควร แต่พึงให้แก่พี่น้องหญิง บอกเขาให้แก่สามีของเขา แม้ในภริยาของพี่น้องชายก็ดุจในนี้ ส่วนบุตรทั้งหลายของเขา เป็นญาติของเธอแท้ เพราะฉะนั้น ทำยาให้บุตรทั้งหลายของเขาเหล่านั้น ย่อมควร ต่อไปแปลอาพาธปริโพธ โรคชนิดหนึ่งชนิดใด ชื่อว่าอาพาธ โรคนั้นมันเบียดเบียนเอาจึงชื่อว่าปริโพธ เพราะฉะนั้น พึงตัดมันเสียด้วยการทำเภสัช แต่ถ้าแม้เมื่อภิกษุทำเภสัชรักษาอยู่ 2-3 วัน อาพาธไม่สงบไซ ก็พึงติเตียนอัตภาพว่า ข้าไม่ใช่บ่าว ไม่ใช่ลูกจ้างของเจ้า ก็ข้าเลี้ยงเจ้านี่แหละ จึงได้รับทุกข์ในวัฏสงสารอันยาวนาน ไม่ปรากฏเงื่อนต้นเงื่อนปลายนี้ดังนี้แล้ว ทำสมณธรรมเถิด ต่อไปเป็นการแปล คันธปริโพธ การบริหารปริยัติ ชื่อว่าคันธะ การบริหารปริยัตินั้น ย่อมเป็นปริโพธ แก่ภิกษุผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ด้วยจิตมีการสาธยายเป็นต้นเท่านั้น หาเป็นปริโพธแก่ภิกษุนอกนี้ ผู้มิได้ขวนขวายไม่ เรื่องเหล่านี้เป็นนิทัศนะ ในความที่คันธะ ไม่เป็นปริโพธ สำหรับภิกษุผู้ไม่ขวนขวาย ได้ยินมาว่า พระเทวเถระผู้เป็นมัชฌิมภาณกะ ไปสู่สำนักของพระเทวเถระชาวมลาย ขอเรียนกรรมฐาน พระเถระถามว่า อาวุโส ท่านเป็นผู้ได้ขนาดไหนในปริยัติ พระมัชฌิมภาณกะตอบว่า ท่านผู้เจริญ มัชฌิมนิกายข้าพเจ้าชำนาญ พระเถระกล่าวว่า อาวุโส อันมัชฌิมนิกายนั้นบริหารยาก เมื่อสาธยาย มูล ปัณณาสกะ มัชฌิมปัณณาสกะก็มาคละ สาธยายมัชฌิมปัณณาสกะเล่า อุปริปัณณาสกะก็มาปลน เมื่อยุ่งอยู่ไม่รู้จบเช่นนั้น ที่ไหนกรรมฐานจักมีแก่ท่านได้เล่า พระมัชฌิมภาณกะปฏิญญาว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้กรรมฐานในสำนักของพระคุณท่านแล้ว จักไม่เหลียวแล คันธะนั้นต่อไปละ ดังนี้แล้วรับเอากรรมฐานไปทำความเพียร มิได้ทำการสาธยายถึง19 ปี ต่อปีที่20ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว วันหนึ่ง กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายผู้พากันมาเพื่อสาธยายสอบว่า อาวุโสทั้งหลาย เมื่อเรามิได้เหลียวแลปริยัติมาถึง20 ปี แต่ว่า เรามีการสั่งสมได้ทำไว้ในปริยัตินั้น เชิญท่านทั้งหลายเริ่มสาธยายไปเถิด เมื่อภิกษุเหล่านั้นสาธยายไป ปรากฏว่า ท่านยังจำปริยัตินั้นได้ดี ท่านมิได้มีความเคลือบแคลงแม้ในพยัญชนะสักตัวเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ แม้พระนาคเถระ ผู้อยู่ณภูเขากุรุนทิยคีรี ทอดทิ้งปริยัติ18 ปี แล้วมาแสดง ธาตุกถาแก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเหล่านั้นจำเอาไป สอบเทียบกับพระเถระคมวาสิกะทั้งหลาย ปรากฏว่า ปัญหาแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งมาผิดลำดับก็ไม่มี แม้ในมหาวิหาร พระเถระชื่อจุลาภัยผู้เป็น ติ ปิตกะ มิได้เรียนอรรถกถาเลย คิดอย่างไรขึ้นมา ให้คนตีสุวรรณเภรีร้องเปล่าไปว่า จักปริวัติปิฎก3ในวงผู้ศึกษา ปัญจนิกายหมู่ภิกษุด้วยกัน ทราบว่าพระจุลาภัยไม่มีครูอาจารย์ จึงแซงกล่าวคลานว่า ได้เรียนต่ออาจารย์ไหนมา พระจุลาภัยก็จงว่าแต่ ที่ได้เรียนต่ออาจารย์ของตนเถิด เราทั้งหลายไม่ยอม ให้ว่าไปนอกนี้ แม้พระอุปัชฌาย์ ก็ได้ถามเธอผู้มาอุปถากตนว่า อาวุโส เธอหรือให้ตีเพรี เธอรับว่าใช่ พระอุปัชฌาย์จึงถามอีกว่าเพราะอะไร เธอกล่าวเรียนว่า เธอจะปริวัติธรรมให้คนฟัง พระอุปัชฌาย์ลองถามว่า แน่อาวุโสอภัย อาจารย์ทั้งหลายกล่าวบทนี้อย่างไร เธอตอบทันทีว่ากล่าวอย่างนี้ พระอุปัชฌาย์แกล้งปฏิเสธด้วยเสียงว่าฮึฮึ เธอก็ตอบใหม่โดยปริยายอื่นๆว่า กล่าวอย่างนี้กล่าวอย่างนี้ถึง3 ครั้ง พระเถระก็ปฏิเสธด้วยเสียงหึหึทั้งหมด แล้วกล่าวว่าแน่อาวุโส ทางที่เธอกล่าวตอบ ครั้งแรกนั่นแหละเป็นอาจริยมรรคละ แต่เพราะเธอไม่ได้เรียนต่ออาจริยมุข ปากของอาจารย์ จึงไม่อาจยืนยัน ว่า อาจารย์ทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เธอจงไปฟังในสำนักแห่งอาจารย์ทั้งหลายที่ควรจะเป็นอาจารย์ของตนเถิด เธอกราบเรียนถามหารือว่า จะไปที่ไหนดี พระอุปัชฌายะจึงบอกท่านว่า พระเถระชื่อมหาธรรมรักขิต ผู้เชี่ยวชาญปริยัติทั้งปวง อยู่ประจำณวัดเขาตุลาธารบรรพต ใน โรหณชนบทฟากแม่น้ำข้างโน้น เธอจงไปสู่สำนักของท่านเถิด พระจุลาภัยรับคำ กราบพระเถระแล้ว ต่อมาไปสู่สำนักพระธรรมรักขิต กราบพระเถระแล้วต่อมาไปสู่สำนักพระธรรมรักขิตเถระ พร้อมด้วยภิกษุบริวาร500ครั้นไปถึงแล้วเข้าไป กราบแล้วนั่งลง พระเถระถามว่ามาทำไม ก็กราบเรียนว่ามาเพื่อฟังธรรม พระเถระจึงว่าอาวุโสอภัย ภิกษุทั้งหลายมาถามฉันในทีฆนิกายและมัชฌิมนิกายบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ส่วนสูตรที่เหลือฉันไม่เคยเหลียวแลมาประมาณ30 ปีแล้ว เอาอย่างนี้เถิด กลางคืนเธอมาปริวัติในสำนักของฉัน กลางวันฉันจะกล่าวแก่เธอ ให้ฟังว่าผิดถูกอย่างไร พระจุลาภัยตกลงทำอย่างนั้น พวกชาวบ้าน ให้ทำประรำใหญ่ ที่ข้างประตูบริเวณเข้า ให้ทำประรำใหญ่ที่ข้างประตูบริเวณแล้ว มาฟังธรรมกันทุกวัน พระเถระเอาสูตรที่พระจุลาภัยปริวัติในคืนนั้นมากล่าวสอบในกลางวันไม่มีผิด เรื่อยๆไปจนจบพระสูตรแล้ว คงจะสังเกตเห็นว่าพระจุลภัยมีปฏิภาณสูงกว่าตนจึงวันหนึ่งเข้าไป นั่งบนเสื่อใกล้ๆพระ อภัยเถระกล่าวว่า อาวุโส ท่านจงบอกกรรมฐานแก่ฉันด้วยเถิด พระจุลภัยจึงว่า พระคุณท่านพูดอะไรเจ้าข้า กรรมฐานนั้น ข้าพเจ้าก็ฟังมาในสำนักของพระคุณท่านนั่นเองมิใช่หรือ ข้าพเจ้าจะบอกกรรมฐานอะไรอีกเล่า ที่พระคุณท่านยังไม่รู้ ทีนั้น พระเถระจึงกล่าวให้ชัดขึ้นว่า อาวุโส อันทางของบุคคลผู้ไปถึงแล้วนั่นเป็นอย่างหนึ่ง ที่ท่านกล่าวเช่นนั้นก็เพราะ ทราบกันว่าเวลานั้นพระอภัยเถระเป็นพระโสดาบัน ครั้งนั้น พระจุลภัยให้กรรมฐานแก่พระเถระแล้วก็กลับมาปริวัติธรรมอยู่ที่โลหะปราสาท กรุงอนุราธปุระ ต่อมา ได้ยินข่าวว่า พระเถระสำเร็จพระอรหันต์ปรินิพพานแล้ว ครั้นได้ยินเช่นนั้น จึงบอกศิษย์ ให้หยิบจีวรมาให้ ห่มจีวรเป็นปริมณฑลแล้ว กล่าวสรรเสริญพระเถระ ในท่ามกลางภิกษุทั้งหลายว่า อาวุโสทั้งหลาย พระอรหัตตมรรค ควรแก่ท่านอาจารย์ของเราแล้วละ ท่านอาจารย์ของเราเป็นผู้ซื่อตรง เป็นอาชนยบุคคล ท่านจึงยอมนั่งบนเสื่อใกล้ ธรรมันเตวาสิกของท่าน กล่าวว่า ท่านจงบอกกรรมฐานแก่ฉันด้วยเถิด อาวุโสทั้งหลาย พระอรหัตตมรรคสมควรแก่พระเถระ ท่านแล้ว คันธะ ย่อมไม่เป็นปริโพธแก่ภิกษุทั้งหลายผู้มีคุณธรรมเช่นนี้